นี่นะฮะแตกลูกนี้นี่ขัดเลย จะต้อง ไปเจียนี่ด้วยเศษน่าจะเข้ามา เผาตรงบูทน้ำมันเครื่องเป็นรอย นี่งี้ประกอบไปใช้ไม่ได้นะน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น นี่ถ้าไม่เป็นรอยนี่ อะไหล่มีอยู่แล้วประกอบก็เสร็จแล้ว ต้องส่งลงกลึงนี่ต้องส่งลงกลึง ประกอบไปใช้ไม่ได้บูทน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นแน่นอนแบบนี้ เศษเหล็กจากตัวนี้น่าจะเข้ามาในหลอดนี้แล้วมากิน บูทน้ำมันเครื่องเป็นรอยหมดเลย เห็นไหมเห็นรอยไหม รอยเป็นเส้นหมดเลยใส่ไปน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นพังอีก สูบดี นี่ขัดเลย โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปลงกลึงเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงมือประกอบกัน